วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในส่วนของการทำรีแพร์ร่วมกับการแก้ไขภาวะมดลูกหย่อนค่ะ การรีแพร์ร่วมกับการแก้ไขภาวะมดลูกหย่อนเหมาะกับคนที่รอยโรคค่อนข้างเยอะ ภาวะมดลูกหย่อนระดับ 2 ขึ้นไปนั่นเองค่ะ การทำรีแพร์ร่วมกับแก้ไขมดลูกหย่อนเนี่ยความแตกต่างก็คือการแก้ไขภาวะมดลูกหย่อน เราจะเย็บลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อไปแก้ไขชิ้นเนื้อหรือว่าผิวหนังที่มันโป่งพองออกมา โดยการตัดชิ้นเนื้อส่วนเกินออกก่อน เย็บชั้นกล้ามเนื้อที่มันหลุดลุ่ยหรือว่าฉีกขาดหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการรีแพร์เย็บชั้นผิวหนังด้านบนแล้วก็ปรับช่องคลอดให้แคบลงหัตถการนี้ความเสี่ยงถ้าเราแก้ไขผิดพลาดตัดเยอะเกินไปหรือว่าเย็บกล้ามเนื้อผิดแบบเนี่ยก็จะทะลุถึงก้นหรือว่ามีความเสี่ยงในการเลือดออกเยอะในการผ่าตัดทำฟิตกระชับเกินไปจนคนไข้เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์การทำนะคะไม่ว่าจะเป็นการกระชับช่องคลอดหรือว่าการแก้ไขภาวะมดลูกหย่อนต้องเลือกผู้เชี่ยวชาญอาจจะเข้าไปปรึกษาก่อนคุณหมอเนี่ยเชี่ยวชาญชำนาญการหรือว่ามีความรู้ทางด้านสูตินรีแพทย์มากน้อยขนาดไหนเพื่อในการประเมินรอยโรคคนไข้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำค่ะความแตกต่างก็คือเราใช้ระยะเวลาการทำนานกว่าค่อนข้างยากกว่าในการกระชับแบบธรรมดาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยระยะเวลานานกว่าเจ็บพักฟื้นแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยถ้าคนไข้รอยโรคน้อยเช่นหย่อนเล็กๆน้อยๆเย็บกล้ามเนื้อนิดหน่อยความแตกต่างจะไม่มากถ้าคนไข้รอยโรคเยอะอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นนานกว่าเคสอื่นๆค่ะหลักๆนะคะคนไข้จะรู้สึกใช้คำว่าตึงหน่วงระบมเล็กน้อยไม่ม่วงไม่เขียวไม่ช้ำข้อดีนะคะอย่างแรกเลยคือฟิตแน่นตั้งแต่ข้างในช่องคลอดรูช่องคลอดจนถึงปากทางเข้าอันที่2คนไข้เนี่ยหลังทำไปแล้วเนี่ยอยู่ได้ถาวรไม่ต้องมานั่งทำซ้ำอันนี้คือข้อเปลี่ยนแปลงข้อที่3เนี่ยกรณีที่คนไข้มีปัญหารอยโรคที่มันเยอะมากๆอันนี้เปลี่ยนแน่นอนค่ะในส่วนของการทำรีแพร์นะคะก็จะได้ความฟิตความกระชับเหมาะกับคนที่มีรอยโรคไม่เยอะแต่ถ้าคนที่เริ่มมีภาวะมดลูกหย่อนร่วมด้วยหมอพีแนะนำการทำรีแพร์ร่วมกับแก้ไขภาวะมดลูกหย่อนแก้ไขตรงจุดในส่วนของตัวโรคที่คนไข้มีค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง